กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขายของละเมิดลิขสิทธิ์ผ่าน Facebook Live ผิดกฎหมาย
อ้าวเจ๊สวัสดีตอนเช้าอันสดใสจ้า มาทำงานที่เรารักกันเถอะ
แหม วันเนี้ยเข้างานแต่เช้าเชียวนะ อารมณ์ดีสิท่าปกติอะมาทำงานสายตลอด
ก็ใช่นะสิเจ๊ หนูไปถอยกระเป๋าแบรนด์เนมมาจาก Facebook ที่แม่ค้าเขาไลฟ์สดอะเจ๊ แต่เป็นของก๊อปนะ เป็นไงเจ๊ เหมือนของแท้ไหม
ก็เหมือนอยู่หรอก แต่แกก็กล้าซื้อเนาะรู้บ้างไหมเนี่ยว่ามันผิดกฎหมายนะ วันนี้ก็เพิ่งมีข่าวออกมาว่าตำรวจอะไปจับกุมแม่ค้าที่ขายของก๊อปผ่าน Facebook Live นะ
เอ้าจริงเหรอเจ๊ หนูเห็นคนอื่นเขาก็ซื้อกันน่ะ ไม่คิดว่ามันจะผิดกฎหมายอะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ผ่าน Facebook Live มีโทษทั้งจำคุกและทั้งปรับเงิน ผู้ที่ขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ผ่านทาง Facebook Live เพื่อหากำไร มีความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์ มีโทษปรับเงินไม่เกิน 100,000 บาท และถ้าเป็นความผิดเพื่อการค้า ต้องโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 2 ปี หรือปรับเงินตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 400,000 บาท หรือทั้งจำคุกทั้งปรับเงิน อีกทั้งยังมีความผิดตามกฎหมายเครื่องหมายการค้า ซึ่งเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้อีกด้วย ฉะนั้นการขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ผ่านทาง Facebook Live รู้แล้วอย่าขายเลยนะคะ มันผิดกฎหมายค่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้